อย่าบอกเด้อว่าเลขเก่า ขอเด้อปู่เอ้ยขอนะคะ ปู่งวดนี้นะ ลูกหลานขอเด้อ มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ทุกคนเลขเจ็ดมาแล้วนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่ง กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ตำไทยค่ะมาลุ้นตำไทย แต่จริงๆอ่ะเอื้องจุดตั้งแต่วันพระที่แล้วนะคะ ได้ อ่าเจ็ดเก้าหกนะคะ อันนี้ก็คือหวังว่าจะจุดแล้วเอาข้างล่างนะคะ ตีว่าตัวนั้นเป็นข้างบนนะคะ แต่ป้าเอื้องคิดว่ามันเป็นเลขตัวเดิมนะคะ ถ้าเลขตัวเดิมนะคะ ยังไงก็เข้าค่ะทุกคน งวดนี้นะคะ เป็นหวยสัญจรเนาะ อ่า มันชอบมีเลขเก้านะคะ ตามสถิติมาแรงนะคะ ซึ่งป้าเอื้องจุดก็ได้เลขเก้าเหมือนกันนะคะ อันนี้ป้าเอื้องก็คิดว่าเป็นเจ็ดเก้าแล้วนะคะ เป็นเจ็ดเก้านะ ลุ้นไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนลุ้นไปพร้อมกันเลยค่ะ ตาดีก็ได้นะคะ โปรดใช้ วิจารณญาณในการชมนะคะ เป็นแค่แนวทางใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านจ้า กรุณาขี่จักรยานในการชมเด้อพี่น้องปองป่ายทุกคนนะคะ เป็นเพียงแนวทางเนาะป้าเอื้องกับหมักป้าเอื้องก็ชอบนะคะ ปกติปู่ของป้าเอื้องนะคะ ปู่ของป้าเอื้องจะให้ป้าเอื้อง อ่าครั้งละสามงวดติดนะคะ นี่ให้ให้ดูปู่นะคะ นี่คือปู่ของป้าเอื้องนะคะ ปู่จะให้สามงวดติด แล้วก็จะเว้นนะคะ แล้วเมื่อกี้ปู่จุดแล้วปู่ให้ไปหนึ่งงวดแล้วนะคะ ได้ทั้งโต๊ดแล้วก็ได้สองตัวนะคะ ออกบนงวดนี้เป็นงวดที่สองนะคะ ถ้ามันเป็นเหมือนเมื่อก่อนที่ป้าเอื้องเคยจุดเคยได้อะก็จะประมาณนี้นะคะ ปู่จะให้สามงวด แล้วก็เว้น แล้วก็เว้นบางทีก็เว้นสามงวดสี่งวดก็มาให้อีกนะคะ ก็รอลุ้นกันไปนะคะพรุ่งนี้แล้วนะคะพรุ่งนี้แล้ว วันนี้จุดแล้วก็ลงให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆสิได้เอาไปเสี่ยงเนาะค่ะ เอาไปเสี่ยงเบิงว่ามันแมนบอมันตรงใจอยู่บอถ้าตรงใจเพื่อนๆก็ลองดูนะคะ ก็ เล่นน้อยๆนะคะ อย่าเล่นเยอะค่ะ อยากได้เงินเขาเอาเงินเราไปเสี่ยง แต่ไม่ได้เงินเขาเงินเราก็เกลี้ยงนะคะ ทุกคน มีสติแล้วก็มีสตังค์ในการเล่นเด้อค่ะ โอ้รถกระกายมานะคะพี่น้อง ตัวเดิมแน่นอนค่ะทุกคน เปื้องคิดว่าเป็นเลขหกนะคะ เอาเอาพี่น้อง พี่น้องเอ๋ย อันที่สองก็เจ็ดเก้าหกนะคะทุกคน ปาดปาดปาดขนลุกค่ะป้าเอื้องขนลุกนะคะเพื่อนๆ จุดวันพระที่แล้วก็เจ็ดเก้าหกจุดวันนี้ก็เจ็ดเก้าหกนะคะ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อค่ะ ทุกคนไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะ ควันหวยหวย ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ ป้าเอื้องก็จะจบคลิปนะคะทุกคน ซ้ำเอานะคะทุกคนซ้ำไปซ้ำมาซ้ำพุทธศะนะคะซ้ำไปซ้ำมาเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเก้าหกหกเก้านะคะ หกเจ็ดเจ็ดหกแต่ว่าหกเจ็ดมันออกไปแล้วนะคะก็ถ้าชอบหรือเพื่อความไม่ประมาทก็ลงได้แต่ถ้าไอ้นี่ก็ตัดออกได้เลยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ป้าเอื้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ